โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือ พลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวมีความห่วงใยในประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก จึงได้สั่งการให้ตำรวจท่องเที่ยวทุกพื้นที่เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ที่รับผิดชอบโดยเร็ว โดยให้เร่งออกทำการประชาสัมพันธ์เพื่อแจ้งเตือนผู้ประกอบการประชาชนในพื้นที่
ให้โทรสายด่วนตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งหนึ่งห้านะครับ หนึ่งหนึ่งห้านะครับขอบพระคุณทุกท่านครับผมครับสวัสดีครับ
และนักท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ และให้เตรียมความพร้อมในการบูรณาการเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่เมื่อเกิดเหตุน้ำท่วม เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา พลตำรวจตรีหม่อมหลวงสันธิกรวรวรรณ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง พันตำรวจเอกสราวุธตันกุล รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง พันตำรวจเอกแมนรถทอง ผู้กำกับสอง กองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง สั่งการให้เร่งดำเนินการตามนโยบาย พันตำรวจโทพัฒนพงศ์สิริเจริญนำ สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยวสอง กองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง ได้กำชับกำลังพลให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่และรายงานให้ทราบเป็นระยะให้ทำการประสานข้อมูลจากหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสำนักงานกรมชลประทานพื้นที่เพื่อนำมาวิเคราะห์สถานการณ์เตรียมรับมือและแจ้งเตือนประชาชนนักท่องเที่ยวในพื้นที่และได้นำตำรวจท่องเที่ยวพร้อมด้วยอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวเร่งออกทำการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ได้รับทราบถึงสถานการณ์น้ำเพื่อเตรียมตัวรับมือและหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่เสี่ยงภัยโดยจะทำการแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางและให้กำลังพลทุกนายเตรียมพร้อมเข้าให้การช่วยเหลือเวลา สิบหกนาฬิกา ณ สถานีตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีได้นำน้ำดื่มมามอบให้ทางเทศบาลตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
ค่ะทางเทศบาลตำบลหาดสานะคะก็ต้องขอขอบคุณตำรวจท่องเที่ยวนะคะที่ที่นำน้ำดื่มมามอบให้กับเทศบาลตำบลหาดสาของเรา เพื่อให้คนที่ทำคันกั้นแนวกระสอบกันน้ำนะคะได้รับประทานกันก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ เอ่อ ท่านที่จะมาช่วยตักกระสอบทรายนะคะเราต้องการคือตรงนี้เราต้องการความช่วยเหลือก็คือกำลังคนนะคะแล้วก็พวกน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะคะเพราะว่าเรามีบุคลาก เยอะนะคะ ก็ก็ขอขอบคุณนะคะทีนี้นะคะ สถานการณ์น้ำตอนนี้ก็ จะปีนขึ้นตลิ่งแล้วนะคะ ถ้าปล่อยมาอีกสักตอนนี้สองพันสอง สองพันสองถ้าสองพันสาม สองพันสี่นี่เราต้องเรียงกระสอบยาวตลอดเป็นระยะทางประมาณเจ็ดกิโลนะคะ เพราะว่าตำบลของเราเนี่ยติดชายแม่น้ำเจ้าพระยายาวประมาณเจ็ดกิโลเมตรค่ะ
และได้นำกำลังตำรวจท่องเที่ยวอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวมาช่วยกันทำการกรอกกระสอบทรายเพื่อใช้กั้นน้ำริมตลิ่งทั้งนี้ฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวทราบหากท่านประสบเหตุหรือต้องการขอความช่วยเหลือจากตำรวจท่องเที่ยวสามารถโทรสายด่วนตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งหนึ่งห้าห้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน